ครับตอนนี้ เราก็กำลังจะไปเกาะพะงันอยู่ที่ท่าเทียบเรือดอนสักนะครับสวัสดีครับ
จองไปเกาะพะงัน
จองไปเกาะพะงันครับ
อันนี้ของผู้โดยสารใช้โทรศัพท์สแกนนะ
ของคน
มันจะมีลิงก์ขึ้นมา แล้วก็ลูกค้ากดเข้าลิงก์แคปหน้าจอไว้นะ
ได้ครับโอเคใช้อันนี้นะใช้โทรศัพท์สแกนนะครับแล้วก็แคปหน้าจอไว้เนาะ โอเค
อันนี้ของคนขับค่ะ
อันนี้ของคนขับ
พะงันค่ะตรงไปได้เลยนะคะ
ตรงมาเลยนะครับ
หอฟอร์จูนคันขาว
เข้าใจจ้า เราวันนี้เราจะเอารถ ขึ้นเรือไปนะครับ ไปที่เกาะพะงันเนาะ ปกติที่นี่ไม่ ไม่ได้ให้เอาเรือขึ้นไปเนาะ แต่ครั้งนี้เนี่ยเขาให้ เอาเรือเข้าขึ้นไปได้นะผมไม่รู้ว่า ขึ้นได้ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วนะ แต่เนี้ยเป็นครั้งแรกที่เอารถคันนี้ ขึ้น เรือเฟอร์รี่ไปเกาะพะงันตอนนี้เราก็ กำลังรอ คิว ขึ้นเรือนะครับก็รถก็ต้องมาจอดตรงนี้เนาะ แล้วก็ เขารอกันเต็มเลย ก็รถก็จะมากันเรื่อยๆ ผมมาพะงันเนี่ยเมื่อสิบปีที่แล้วแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะไปพะงันเนาะ ไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เอารถขึ้นเรือเฟอร์รี่แล้วนะครับก็คือ ค่ารถนะฮะก็อยู่ที่เป็นร้อยสิบบาทส่วนค่าคนเนี่ยก็ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทต่อคนนะครับตอนนี้ก็เอารถขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะ เขาก็ให้จอดประมาณนี้เนาะก็ใช้ระยะเวลาในการเดินทางจากที่นี่ไปเนี่ยก็ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ มาดูบรรยากาศกัน ก็บรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ชั้นหนึ่งสองสามหนึ่งเป็นที่เก็บรถสองเป็นที่พักทั่วไปนะครับของสมาชิกทั่วไปสาม ชั้นที่สามก็จะเป็นที่ วี ไอ พี เนาะ สำหรับพวก member ทั้งหลาย แล้วก็ส่วนชั้นที่สี่ก็จะเป็นคนที่เขาขับเรือนะครับเป็นเฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้นเนาะ เรือเฟอร์รี่ที่เราใช้บริการนะครับก็จะเป็นของซีทรานนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ชั้นสามนะตอนนี้แดดกำลังขึ้นเลย เวลาตอนนี้ประมาณแปดโมงสี่สิบสามนาทีข้างๆผมเนี่ยก็จะเป็น อ่าเขาเรียกว่า เป็นห้อง member นะเดี๋ยวพาไปดูที่ห้อง member เป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง member เนาะ มีประตูอัตโนมัติตรงนี้นะครับ ต้องมีการ์ดเท่านั้นถึงจะเข้าได้นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ท้ายเรือชั้นสองนะ บรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นห้อง อ่า มา สมาชิกทั่วไปเนาะก็จะมีมินิมาร์ทข้างหลังด้วยนะก็จะมีกาแฟขายนะก็ ถ้าเป็นกาแฟร้อนก็ประมาณสี่สิบกาแฟเย็นก็หกสิบ มีพวก ครัวซองนะแล้วก็มีข้าวต่างๆนานา มีน้ำ สิบหกบาทยี่สิบห้าบาทน้ำโค้กก็มีนี่ขนมตามนี้เลย นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับบรรยากาศห้องน้ำ มีห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายเนาะ เสื้อชูชีพเขาก็จะมีให้นะมีสำหรับ ผู้ใหญ่ห้าสิบตัวสำหรับเด็กไม่มีนะครับนี่เขาก็มีวิธีการใส่เรียบร้อยเลย ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ท้ายเรือนะก็นี่บรรยากาศท้ายเรือประมาณนี้เนาะ อันเนี้ยที่อยู่ข้างหลังผมนะครับที่อยู่บนเรือเฟอร์รี่เนี่ยก็คือเป็นชูชีพอัตโนมัติเนาะ นี่ มีขั้นตอนเรียบร้อยเลยอยู่ข้างล่างนี้นะ ครับ มีอยู่สองอันฝั่งโน้นกับฝั่งนี้ ถ้าปล่อยลงน้ำมันก็จะเปิดปึ้งขึ้นมานะครับ เราก็ถึงแล้วนะข้างหลังนี้ก็คือเกาะพะงันนะครับ นี่บรรยากาศ ตอนนี้รถก็กำลังจะออกแล้วนะทุกคนดูนี่ รถ กำลังจะลงเรือแล้วนะครับทุกคน